สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ พี่เมย์ขายเสื้อถักนะคะ ตัวนี้เป็นฝีมือของพี่เมย์เอง ไหมที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นเลยอน หรือคอตตอนเงานะคะ เป็นไหมไล่โทนสี ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเข้ม ไล่โทนสีมาเป็นสีจางด้านล่าง ไหมมีความนิ่มนะคะ แล้วก็เงา หุ่นที่โชว์ตรงนี้นะคะ ขนาดของหุ่นรอบอกจะ สามสิบแปดจุดห้า นิ้ว ขนาดของตัวเสื้อรอบอก สี่สิบ นิ้วนะคะ นั่นแสดงว่า รอบอกที่ใส่ได้สำหรับเสื้อตัวนี้ไล่มาเลยตั้งแต่ สามสิบแปด นิ้วค่ะ ถึง สี่สิบ นิ้ว จะใส่ได้สวยๆเลย ไหมมันจะเป็นไหมทิ้งตัวแบบนี้นะคะ ตัวนี้พี่เมย์ขาย เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ ความยาว วัดจากหัวไหล่นะคะ ลงมาจนถึงตรงชายเสื้อเลยนะ ห้าสิบหก เซน เสื้อตัวนี้ตอนที่ถักนะคะ จะเป็นการถักจากคอ วนวงกลมขยายลาย จนได้ขนาดรอบอก แล้วเราก็จะเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ ใส่กับกางเกงก็สวย ใส่กับกระโปรงก็สวยนะคะ ไหมมันจะเป็นไหมนิ่มๆ เป็นไหมเงาทิ้งตัว ใส่สบายค่ะ สนใจเสื้อตัวนี้ วิธีซื้อ วิธีสั่งซื้อนะคะ ก็คอมเมนต์ตรงใต้คลิปได้เลย หรือจะทักไปที่ ไลน์ ของพี่เมย์นะคะ หรือข้อความของแฟนเพจก็ได้ จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าส่งนะคะ เป็นฝีมือของพี่เมย์ถักเอง สนใจเสื้อตัวนี้ รหัส เอ็ม หกหกศูนย์สาม นะคะ สีมันจะเป็นโทนสีชมพูค่ะ ชมพูเข้ม สวยนะคะ แล้วก็งานก็ออกนิ่มๆ สนใจก็ทักพี่เมย์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ